สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนทุกคนทำหัวใจเปลี่ยนสีกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยดีกว่า และอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะก็จะมีกระดาษอันนี้นะคะเป็นกระดาษร้อยปอนด์นะคะขนาด สี่จุดห้า คูณ แปด เซนติเมตรนะคะแล้วก็อันนี้หนึ่งร้อยปอนด์เช่นเดียวกันค่ะขนาดนะคะ สี่จุดห้า นะคะคูณ สิบสาม เซนติเมตรนะคะแล้วก็สีเมจิกค่ะสีแดงสีดำดินสอแล้วก็คัตเตอร์นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้กระดาษอันนี้นะคะเขียนข้อความลงไปในกระดาษกันนะคะ
ขั้นตอนค่ะ
พอเราเขียนได้ แบบนี้แล้วนะคะให้เราทำการตัดตรงนี้ออกค่ะ หัวใจตรงกลางตรงนี้ตัดออกนะคะเราจะใช้คัตเตอร์ในการตัดออกออกไปนะคะให้มันเป็นบุ๋มๆแบบนี้นะคะอ่ะ
หัวใจตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้นะคะเราก็ เห็นว่ามันมีสีขาวๆอยู่ใช่ไหมคะเราก็เอาสีดำลงไปทับนะคะ ให้สีขาวมัน หายไปเก็บขอบไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใช้กระดาษแผ่นยาวอันนี้นะคะมาทำการวัดเทียบนะคะ วัดเทียบนะคะ ดูปลายของ หัวใจอันนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ตีเส้น นะคะแบบนี้ อ่ะอันนี้คือฝั่งซ้ายนะคะ ต่อไปมาเทียบฝั่งขวา นะคะเทียบฝั่งขวา ให้อยู่ตรงขอบของ หัวใจนะคะแบบนี้ อ่ะแล้วก็ ตีเส้นนะคะ อ่ะ ก็จะได้เป็นสองแผ่นแบบนี้นะคะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา แล้วก็เอาฝั่งซ้ายนะคะ มาเทียบกับหัวใจ อ่าขนาดก็ได้เท่านี้นะคะ ติ๊กไว้ก่อน กับข้างล่างนี้นะคะ ติ๊กไว้ก่อนเช่นเดียวกัน ฝั่ง ขวา ก็มาเทียบกับขนาดของหัวใจเช่นเดียวกัน นะคะพอได้แบบนี้แล้ว ใช้ไม้บรรทัด ตี ยาวมาแบบนี้ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ พอได้แบบนี้นะคะแล้วเราก็ทำการตัดออกนะคะ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะ นี่เอานี้มาทาบก่อน จะได้เห็นชัดๆดูนะคะ หัวใจอยู่ประมาณนี้ นะคะหัวใจอยู่ประมาณนี้ นะคะ เราก็เอาปากกา เมจิกสีแดง นะคะระบายลงไปเดี๋ยวเอาอันนี้ลองนะคะจะได้ไม่เปิด สีแดงนะคะระบายลงไป ให้ทั่วกระดาษนะคะ
เราจะทำเพียงแค่ฝั่งเดียวนะคะ แต่เพื่อนๆชอบสีอะไรก็ใช้สีนั้นก็ได้นะคะ
เสร็จแล้วนะคะก็จะได้เป็น แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอสีให้มันแห้งแป๊บหนึ่งก่อนนะคะสีตรงนี้แห้งแล้วนะคะอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้นี้ที่เราลืมบอกอุปกรณ์ไปก็จะเป็นกาวอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใช้กาวทาไปที่กระดาษอันนี้กันนะคะ
นี่ค่ะแล้วเราก็ประกบไปข้างหลังแบบนี้เอาให้มันตรง อ่าเห็นไหมคะได้แบบนี้แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันทากาว
มันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรารอให้กาวแห้งก่อนเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะคะ วิธีการเล่นนะคะก็ง่ายๆนะคะถ้าเราอยากให้นี่อันนี้สีแดงอยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะคะสีขาวอยู่ฝั่งขวามือถ้าเราอยากให้หัวใจเป็นสีแดงนะคะเราก็ ตีแรงๆเลยค่ะเห็นไหมคะมันจะก็เปลี่ยนเป็นสีแดงให้แบบนี้ถ้าอยากให้สีขาวกลับมาก็ ตีแรงๆเห็นไหมคะแค่นี้ก็จะได้เป็นหัวใจเปลี่ยนสีแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ นี่นี่นี่แบบนี้นี่ฟิวแบบนี้ฟิวอย่าลืมเอาไปเล่นกันนะคะ